กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและสปอยเนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ สิบเก้า กันยายนปี สองพันยี่สิบห้า วันนี้นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจใน SmackDown ก็จะมีการชิงแชมป์ Women Tag Team Champion นะครับ Charlotte Flair Alexa Bliss จะป้องกันแชมป์กับ Secret Herwig การชิงแชมป์ United States Champion ครับ Sami Zayn จะป้องกันแชมป์กับ Carmelo Hayes แล้วก็การเซ็นสัญญาระหว่าง Cody Rhodes กับ Drew McIntyre จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ วันนี้ครับเปิดรายการมาด้วยบร็อกเลสเนอร์เนี่ยเข้ามา เอฟ ไฟว์ ใส่นักพากย์ไป แล้วก็พูดกับกล้องว่าเขาจะจัดการจอห์นซีนา หลังจากนั้นนะครับบร็อกเลสเนอร์เดินมาหลังฉากแล้วก็เผชิญหน้ากับเดอะวิชั่นครับบร็อกเลสเนอร์บอกกับพอลเฮแมนว่าพวกเรามีเรื่องจะต้องคุยกัน หลังจากที่บร็อกเลสเนอร์จากไปนะครับนิกอัลดิสก็เข้ามา นิกอัลดิสบอกว่าสวัสดีสุภาพบุรุษ วันนี้เนี่ยมีการเซ็นสัญญาที่สำคัญ ฉันต้องการการเซ็นสัญญานั่น และฉันไม่ต้องการให้ใครมาสร้างปัญหา พอลเฮแมนบอกว่าคุณอัลดิสพวกเรามาที่นี่ด้วยความสงบ พวกเราอยากจะเจอกับอูโซเท่านั้น แต่ผมคิดว่าอูโซไม่อยู่ที่นี่ และด้วยความเคารพ คุณเป็นคนที่จัดโชว์ได้ดีมากๆ เพราะงั้นไหนๆพวกเราก็มาที่นี่แล้ว พวกเราอยากจะขอนั่งดูโชว์สนุกๆก็แล้วกัน ตัดภาพมาคู่แรกครับ ชิงแชมป์ Women Tag Team Champion Alexa Bliss Charlotte Flair เจอกับ Alba Fyre แล้วก็ Chelsea Green นะครับ ตัวแมตช์โอเคนะครับ การต่อสู้เนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวตลอด โดยเฉพาะในช่วงท้ายนะครับ มันทำออกมาได้ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียว ท่าต่างๆที่ใช้กันครับ มันค่อนข้างชัดเจน รุนแรงพอสมควร การเข้าการออกก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ด้วยการที่แมตช์มันค่อนข้างสั้นเนี่ย เรามองว่าการปล้ำประมาณนี้ก็ถือว่ากำลังโอเค ตอนจบนะครับ ชาร์ลอตแฟร์ใส่ Natural Selection กดนับ สาม เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่ Street Profits นะครับ บีแฟบบอกว่าพวกนายสองคนเนี่ยรู้จักกันมานาน พวกนายเป็นเหมือนพี่น้องกันเลยนะ แน่นอนว่ามันจะต้องมีการทะเลาะกันบ้างเป็นปกติ แต่ถ้าพวกนายยังมีเป้าหมายในการได้แชมป์อยู่ พวกนายควรจะผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ เพื่อให้พวกนายเนี่ยยังเป็น Street Profits มิชินเดินเข้ามาในฉากนะครับ แล้วก็บอกว่าขอโทษทีที่ขัดจังหวะนะ แต่ว่านิกอัลดิสเนี่ยเรียกเราไปคุยเรื่องการชิงแชมป์กับจูเลีย บีแฟบบอกว่าพวกนายจะต้องคุยกันให้รู้เรื่อง อย่าทะเลาะกันอีกล่ะ หลังจากนั้นครับมอนเทสฟอร์ดก็บอกว่า ฟังนะ ฉันว่าพวกเราเนี่ยโอเคกันอยู่ ฉันจะไปคุยกับนิกให้พวกเราได้ชิงแชมป์อีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นโบดาลัสก็เข้ามาในฉากนะครับ แล้วก็บอกว่าแองเจโลเพื่อนของนายเนี่ยไม่อยากฟังสิ่งที่นายพูด แต่ฉันพร้อมรับฟังเสมอนะ มอนเทสฟอร์ดเดินกลับมานะครับ แล้วก็บอกว่าแกจะมาเป่าหูอะไรพวกเราอีก แกอยากมีเรื่องขนาดนั้นเลยใช่ไหม โบดาลัสบอกว่าฉันมาที่นี่เพื่อนำทางวิญญาณให้ไปอยู่ในที่ที่ถูกต้อง หลังจากนั้นเอริกรีวานก็เข้ามาอัดสตรีทโปรฟิตกองไปนะครับ แต่ภาพมาที่หน้าเวทีครับแฟกเซียมเนี่ยเปิดตัวออกมาก่อนที่เดอะวิชั่นจะออกมาเล่นงานนะครับพอลเฮแมนบอกว่าสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีผมชื่อพอลเฮแมนแฟกเซียมเนี่ยทำให้ผมนึกถึงใครรู้ไหมดีอูโซไงร่วงลงไปโดนกระทืบโดนเหยียบย่ำและนอนจมกองอยู่ที่พื้นจิมมี่เจพวกฉันเนี่ยจะกระทืบพวกแกให้ยับนั่นคือสปอยเลอร์สำหรับ WrestlePalooza และคืนพรุ่งนี้จะเป็นชัยชนะของพวกเรา แฟกเซียมขึ้นมาอัด The Vision นะครับก่อนที่นิกอัลดิชจะเปิดตัวออกมานิกอัลดิชบอกว่าโอ้โหสุภาพบุรุษสงสัยว่าวันนี้เนี่ยพวกคุณจะไม่ได้ดูโชว์เฉยๆใช่ไหมเห็นไหมนี่แหละคือความซื่อสัตย์แบบพอลเฮแมนแต่ดูเหมือนว่าพวกแกจะได้เรื่องเข้าแล้วล่ะถ้าพวกแกมาในโชว์ของฉันเราเริ่มตีกันแล้วก็พวกแกจะต้องจบมันให้ได้ดังนั้นคืนนี้ The Vision จะเจอกับ Faxium และแมตช์นั้นจะเริ่มขึ้นเดี๋ยวนี้ ตัดภาพมาคู่สองครับ The Vision เจอกับ Faxium ตัวแมตช์โอเคนะครับเอาจริงๆมันแทบจะไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่เลยทุกคน The Vision เล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ Faxium ได้สู้กลับบ้างนิดหน่อยก่อนที่จะพ่ายแพ้ไปตอนจบวอสันรีดใส่ซึนามิกดนับสามเอาชนะไปได้นะครับ หลังจากนั้นตัดภาพมาที่หน้าเวทีครับไนอาแจ็คเปิดตัวออกมาไนอาแจ็คบอกว่าพวกนายรู้ไหมว่าฉันเบื่ออะไรฉันเบื่อดิวิชั่นหญิงนี้ไงล่ะมันน่าอายมากที่ผู้หญิงพวกนั้นเนี่ยยังตะโกนเรียกตัวเองว่าแชมป์พูดให้ชัดเจนเลยนะฉันต่างหากคือ alpha female ของดิวิชั่นนี้และมันไม่ใช่ทิฟฟี่แน่นอนไอทิฟฟี่ไทม์เนี่ยมันน่ารำคาญชะมัดสัปดาห์ที่แล้วฉันเลยทำให้ทิฟฟี่ไทม์มันจบลงนั่นแหละคือเหตุผลที่เธอไปงาน เอ็น เอ็กซ์ ที Homecoming ไม่ได้แล้วเจดฟังให้ดีนะถ้าแกอยากเรียนรู้กับใครในดิวิชั่นนี้แกเรียนรู้จากฉันได้ฟังให้ดีเธอดูดีจริงๆดูดีมากๆจนกระทั่งขึ้นเวทีแล้วก็โดนฉันกระทืบถ้าจะให้ชัดเจนฉันคือคนที่ทรงพลังที่สุดฉันคือตัวอัลฟาและฉันจะทำลายพายุทุกลูกทำลายทุกทิฟฟี่ไทม์ทุกเมื่อทุกเวลา ทิฟฟานี่สแต็กตันเปิดตัวมานะครับทิฟฟี่บอกว่า อยากรู้ไหมว่าทุกคนเขาเบื่ออะไรจริงๆเขาเบื่อที่แกพูดถึงฉันเยอะเกินไปหยุดหมกมุ่นกับฉันสักทีหยุดทำตัวเหมือนแกเนี่ยคือคนที่คุมดิวิชั่นนี้ไม่มีใครอยากให้แกเข้าใกล้แชมป์เส้นนี้หรอกส่วนเจดถ้าอยากจะเอาเสื้อคลุมออกไปก็ออกไปเลยเพราะเธอเนี่ยไม่ใช่ฮีโร่เธอไม่ได้มาช่วยใครทั้งนั้นถ้าพวกเธอสองคนเนี่ยอยากยืนยันที่จะเพ้อเจ้อกันต่อไปฉันก็ยืนยันว่าจะโชว์ให้ทุกคนเห็นว่าทำไมเนี่ยฉันถึงเป็นแชมป์หญิงของ wwe เพียงคนเดียวเท่านั้นและไม่มีสิ่งใดที่ทุกคนจะพูดหรือเปลี่ยนแปลงมันได้ เจดคาเกลเปิดตัวออกมานะครับจะมาซัดกับไนอาแจ็คแต่นิกอาดิตเปิดตัวออกมาก่อนนิกอาดิตบอกว่าโอเคโอเคโอเคหยุดเดี๋ยวนี้ทุกคนหยุดก่อนถ้าก้าวอีกสักก้าวเดียวหรือขว้างหมัดใส่กันทุกคนจะถูกลงโทษอย่างรุนแรงแน่นอน ฉันรู้ว่าพวกเธอทั้งสามคนเนี่ยอยากจะสู้กันแค่ไหนและฉันจะให้โอกาสพวกเธอทำแบบนั้นสัปดาห์หน้าแชมป์หญิง wwe อย่างทิฟฟานี่สแต็กตันจะต้องป้องกันแชมป์กับไนอาแจ็คและเจดคาเกลแบบสามเศร้า ตัดภาพมาคู่ สาม นะครับ ชิงแชมป์ United States Champion เซมิเซนเจอกับคาเมโลเฮ ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างดีเลยครับโดยการเคลื่อนไหวของทั้งสองคนเนี่ยทำให้ช่วงต่างๆ ดูมีความสนุกสนาน และนำไปสู่ท่าต่างๆ ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ จังหวะการเข้าทำของทั้งสองคนเนี่ยเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบ และการเล่าเรื่องก็ชัดเจนมากๆ เราเห็นทั้งความใจสู้ของเซมิเซนแล้วก็ความเก่งกาจของคาเมโลเฮได้เป็นอย่างดีนะครับ ถือว่าทำออกมาได้สนุกเลย ตอนจบเซมิเซนใส่ Blue Thunder Bomb กดนับ สาม เอาชนะไปได้ หลังจากนั้นครับตัดภาพมาที่เดเมียนพีทเนี่ยเข้ามาหานิกอัลดิดขัดจังหวะคิดวิลสันที่กำลังคุยอยู่ เดเมียนพีทบอกว่านิกแบ็กอยู่ไหน บอกฉันมา มันลอบทำลายฉันตอนฉันเปิดตัว แถมยังใช้กรรมการมาบังเหมือนพวกขี้ขลาด ถ้ามันอยากเจอกับฉันตัวจริง มันได้แล้ว และถ้านายไม่ให้ฉันเจอกับมัน ฉันจะจัดการทุกคนรอบตัวนาย คิดวิลสันบอกว่า คนแบบนี้นะครับ ที่ผมบอกนิก พวกที่ออกคำสั่งไปทั่วควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ เขามันเป็นตัวปัญหา กลับไปส่องกระจกซะนะเดเมียน นายมันสารเลวจริง ๆ เดเมียนพีทโยนคิดวิลสันทะลุกำแพงไปนะครับ และเดเมียนพีทก็บอกว่า ได้ยินแล้วนะนิก ฉันอยากเจอกับอเลสเตอร์แบล็ก ตัดภาพมาที่โซโลสโคอา promo นะครับ โซโลบอกว่า นายคือคนสุดท้ายที่ฉันเหลืออยู่ นายอยู่กับฉันตั้งแต่เริ่มสร้าง Bloodline และไม่เคยทรยศฉันเลย ทองกาโลอา นายแสดงความรักให้ฉันเห็น และสละร่างกายของนายเพื่อตระกูลนี้ นายเป็นลูกหลานของฮาคุ คนที่อันตรายที่สุดในโลก นั่นยิ่งทำให้นายอันตรายมากขึ้นไปอีก นายเอาความยิ่งใหญ่มาสู่ครอบครัวนี้ และฉันรักนาย เพราะสิ่งนั้นฉันติดหนี้นายที่จะต้องกลายมาเป็นแชมป์ ฉันทำให้ผิดหวัง แต่ถ้านายเชื่อใจฉัน ตราบใดที่นายยังเป็นส่วนหนึ่งของตระกูล ความจงรักภักดีของนายจะได้รับการตอบแทนแน่นอน ทองก้าโลอาบอกว่า ผมรักคุณโซโล ตัดภาพมาที่การเซ็นสัญญาระหว่างดรูว์แมคอินไทร์และโคดี้โรดนะครับ โคดี้โรดบอกว่าก่อนที่เราจะเซ็นสัญญานะคำถามหนึ่งที่ฉันมีต่อนายดรู นายรู้ไหมว่าวันนี้เมื่อ สิบห้า ปีก่อนเกิดอะไรขึ้น เราสองคนชนะแชมป์แท็กทีมด้วยกัน นายรู้ไหมว่ามีใครในห้องแต่งตัวพูดถึงเรื่องนั้นบ้าง ไม่มีเลย และฉันคิดว่านายก็รู้เหตุผลดี โลกไม่ได้หมุนรอบตัวนาย ไม่ได้หมุนรอบตัวฉัน เรื่องของฉัน เรื่องของนายมันไม่สำคัญ เรื่องของคนดูพวกนี้ต่างหากที่สำคัญ พวกเขาไม่จำเป็นจะต้องรู้ประวัติศาสตร์ทั้งหมด บางครั้งพวกเขาแค่จ่ายเงินมาด้วย บางครั้งพวกเขาจ่ายเงินที่หามาด้วยความยากลำบาก แล้วก็อยากดูผู้ชายสองคนที่เก่งที่สุดต่อยปากกัน ฉันรู้ว่าตัวตนของนายเป็นยังไงดรู ฉันเข้าใจ ในอดีตนายเคยชนะ Royal Rumble นายเคยเป็นแชมป์ wwe นายเคยเป็นคนที่ดีที่สุด นายสูง หก ฟุต ห้า หนัก สองร้อยแปดสิบ ปอนด์ นายคือ Scottish Warrior แต่ช่วงหลังมานี้ว่ะ Scottish Warrior เนี่ยแม่งกลายเป็น The Keyboard Warrior ไปแล้ว และนายก็รู้ตัวดี เอาสิดึงโทรศัพท์ออกมาดรู โพสให้ไวทำให้มันไวรัล หาทางชนะฉันสักครั้งหนึ่ง ให้มันเป็นครั้งสุดท้ายที่นายจะได้เหนือกว่าฉัน ดูไม่ไทยเขียนว่า thank you Cody ผ่าน Twitter นะครับ และดูไม่ไทยก็บอกว่า ความหมายเนี่ยมันตรงตัว ขอบคุณนะโคดี้ สิ่งที่ฉันอยากได้มาตลอดคือโอกาสในการชิงแชมป์ wwe แบบชอบธรรม ไม่มีคนภายนอกมายุ่ง ไม่มีใครมาหลอกฉัน และนายจะไม่ยอมให้เกิดเรื่องนั้นขึ้นแน่นอน เพราะนายเป็นคนของบริษัท นายเป็นแชมป์ที่ต่อสู้เพื่อบริษัท และพูดตรงๆ นายไม่คิดถึงตัวเองด้วยซ้ำ นายคิดแต่ภาพรวม คิดแต่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับบริษัทนี้ ราคาหุ้น สปอนเซอร์ ชื่อของนายแปะอยู่ตรงคอด้วยซ้ำ นายไม่ได้สนใจเรื่องของตัวเองทั้งนั้น ทั้งๆที่ฉันเนี่ยเตะหัวนายผ่านโต๊ะผู้บรรยาย แล้วนายต้องพักไปถึง ห้า สัปดาห์เลยนะโคดี้ แทนที่นายจะกลับมาฉีกฉันเป็นชิ้นๆเหมือนที่ฉันทำกับนาย นายกลับมาพูดจนเหนื่อยหอบ และฉันเข้าใจ นายสามารถทิ้งเรื่องส่วนตัวไปได้ นายไม่ยอมเสี่ยงกับคู่เอกของ WrestlePalooza ฉันเข้าใจ แต่ความเป็นจริงก็คือ ทุกๆคนจะหันหลังให้นายโคดี้ นายจะกลายเป็นรสชาติที่จืดจางไปแล้ว นายจะพอใจกับมันแค่นั้น และนายก็นั่งดูอยู่ตรงนั้นแล้วบอกกับตัวเองว่า ดูไม่ไทยพูดถูก โคดี้โรดบอกว่าโอเค สมมุติว่านายพูดถูก พรุ่งนี้เนี่ยอาจจะเป็นคืนที่ยิ่งใหญ่ของนาย แต่ถ้านายคิดผิดล่ะ ผลมันจะเป็นยังไง เรื่องราวของนายเนี่ยจะไม่ใช่แค่ความสำเร็จเหล่านั้น เรื่องราวของนายจะไม่ใช่ content creator ที่นายอยากจะเป็น เรื่องราวของนายจะกลายเป็นแค่ผู้ชายที่แพ้ฉันในศึกใหญ่ครั้งแรกของ อี เอส พี เอ็น เพื่อชิงแชมป์ Undisputed ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Champion โคดี้โรดกับดูไม่ไทยเซ็นสัญญานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยดูไม่ไทยก็กระทืบโคดี้โรดไป แต่ก่อนที่จะ Claymore ใส่โต๊ะอีกรอบครับ ดูไม่ไทยก็หยุดตีนเอาไว้ ดูไม่ไทยบอกว่า ฉันจะไม่เตะหัวนายทะลุโต๊ะอีกรอบหนึ่งโคดี้ แมตช์นี้มันจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้ และฉันจะเอาสิ่งเดียวที่มีความหมายกับนายมา นั่นคือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Champion สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกบล็อกเลสเนอร์มีเรื่องที่จะต้องคุยกับ The Vision เหตุการณ์ที่สองครับ Wyatt Sicks เข้ามา Street Profits เหตุการณ์ที่สาม Tiffany Stratton จะป้องกันแชมป์กับไนอาแจ็ค เจดคาเกลแบบสามเศร้าสัปดาห์หน้า เหตุการณ์ที่สี่ครับเดเมียนพีทอยากเจออเลสเตอร์แบ็กเหตุการณ์ที่ห้าดูไม่ไทยเล่นงานโคดี้โรดสรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกชิงแชมป์ WWE Women Tag Team Champion Alexa Bliss Charlotte Flair เจอกับ Alba Fyre Chelsea Green Alexa Bliss กับ Charlotte Flair เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สอง The Vision เจอกับ Faxium The Vision สามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่สามครับชิงแชมป์ United States Champion Sami Zayn เจอกับ Carmelo Hayes Sami Zayn เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้นะครับต้องบอกว่ามันออกมาค่อนข้างโอเคนะ ถึงแม้มันจะเน้นไปที่คู่ของการชิงแชมป์ ยู เอส คู่เดี่ยวก็ตามนะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะดีเลย คือเราชอบที่เซมิเซนเนี่ยสามารถช่วยทำให้การปล้ำของคาเมโลเฮเนี่ยมันดูลื่นไหลแล้วก็มีความต่อเนื่องมากๆ คือปกติแล้วเนี่ยการปล้ำของคาเมโลเฮนะครับจะเน้นไปที่ความเร็วเป็นหลัก แต่วันนี้เนี่ยมันช้าลงนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันมีความไหลลื่นมากขึ้น มันมีความ smooth มากขึ้น การใส่ท่าในจังหวะต่างๆ ก็ทำได้ดีและมีอะไรให้ลุ้นนะครับทำให้เห็นว่าคาเมโลเฮเนี่ยมีฝีมือที่ดีจริงๆ เรามองว่าถ้าคาเมโลเฮเนี่ยยังได้การผลักดันและพื้นที่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเจ้าตัวเนี่ยน่าจะกลายเป็นนักมวยปล้ำที่น่าจับตามองเลยทีเดียว ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องครับ Wyatt Sicks ที่มากระทืบ Street Profits อีกรอบหนึ่ง เอาจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเรื่องราวของ Street Profits มันมันไม่ชัดมากๆ ทุกคน เหมือนกับว่ามันต้องฝืนเพื่อให้เข้ากับเรื่องราวและคอนเซปต์ของ Wyatt Sicks เฉยๆอะเราไม่เห็นความบาดหมางของ Street Profits จริง ๆ ด้วยซ้ำนึกออกปะแม่งเหมือนเด็กที่แบบแย่งขนมกันแล้วก็งอนกันเฉยๆอ่ะไม่ได้มีมูลเหตุอะไร ไม่ได้แบบเฮ้ยคนนึงเป็นต้นเหตุให้แพ้ หรือว่าอีกคนนึงแม่งต่อยหน้ากัน หรือว่าไปแย่งเมียอะไรเงี้ยมึงมางอนกันเฉยๆก่อนชิงแชมป์คราวที่แล้วแค่นั้นเอง คือด้วยการที่เราไม่เข้าใจว่ามันงอนกันเรื่องอะไรนี่แหละ มันก็เลยทำให้เราอินกับเนื้อเรื่องนี้ไม่ได้เลยครับ มันกลายเป็นว่า Wyatt Sicks แม่งออกมาแพร่อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีคนเยอะกว่า มึงก็ยังมาลอบทำร้ายอีก แถมใช้อาวุธด้วย โอ้โหโหโห พลังแห่งมิตรภาพอีสัตว์ มันรู้สึกแบบมันเป็นการ downgrade ลีก tag team ของ SmackDown มากๆอะทุกคน ก่อนหน้านี้เนี่ยแม้มันจะมี ดี ไอ วาย ที่ทำตัวแบบป่วนๆ เกรียนๆ จะชิงแชมป์ตลอด แต่ก็ต้องยอมรับว่าการปล้ำมันดีครับ และเนื้อเรื่องของมันก็มีเหตุมีผล ถึงแม้มันจะโวยวายอยู่ตลอดก็ตามนะครับ เป็นพวกแบบแพ้แล้วพานอะไรแบบนั้นน่ะ คืออย่างน้อยเนี่ยเนื้อเรื่องในลีก tag team ช่วงนั้นนะครับ มันก็ยังน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการจัดทัวร์นาเมนต์ ไม่ว่าจะเป็นการไม่ชอบหน้ากัน หรือจะเป็นการชิงแชมป์ดื้อๆ สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวแมตช์มันก็ยังดีทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูดีขึ้นมา แต่ว่าพอมันเป็นแบบนี้ครับ มันก็ค่อนข้างน่าเสียดาย คือทุกอย่างที่ทำมาถูกทำลายโดย Wyatt Sicks เท่านั้น ส่วนในด้านของทิฟฟานี่ครับที่ต้องป้องกันแชมป์แบบสามเส้า จริงๆผมมองว่าอันนี้เนี่ยโอเคแหละนะครับ คือแมตช์มันคงไม่แย่เท่าไหร่หรอกมั้ง เพราะว่าทิฟฟานี่แม่งเก่งชิบหายนะครับ แต่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย SmackDown มันเน้นไปที่แชมป์รองมากกว่า อย่างเช่นแชมป์ ยู เอส ของจูเลียนะครับที่มีบทบาทค่อนข้างเยอะ หรือว่าแชมป์ tag team ที่มีซีนอยู่ตลอด มันก็เลยทำให้การชิงแชมป์ WWE Women Champion เนี่ยกลายเป็นแค่การจับยัดแบบงงๆ ซึ่งเอาจริงๆมันเกิดขึ้นมา สอง สัปดาห์แล้วนะครับ เหมือนตอนที่เจดคาเกลชนะ tag team แล้วอยู่ดีๆก็ได้ชิงแชมป์อะงงๆ แล้วตอนนี้เนี่ยไนอาแจ็คก็ออกมานะครับ ถึงแม้มันจะมีการเออแบบเฮ้ยกูมาลอบทำร้ายมึงก่อนนะ ยุ่งยิงยุ่งยิงยุ่งยิงแล้วก็ถึงจะได้ชิงแชมป์กัน แต่เราก็รู้สึกว่า มันไม่ได้เห็นเรื่องราวใหม่ๆอ่ะนึกออกไหมสำหรับตัวของทิฟฟานี่ในช่วงนี้นะมันไม่ได้มีอะไรใหม่ๆเลยนะครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันยังมีอย่างอื่นบ้างนะครับเจอกับทริสตาตัสเจอกับคนนั้นเจอกับคนนี้นะครับมันก็เป็นเนื้อเรื่องใหม่ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ย ผมไม่ได้มีปัญหากับการที่มันเจอกับไนอาแจ็คอีกรอบ หรือว่าเจอกับเจดคาเกลอีกรอบนะแต่เรารู้สึกว่าอยากให้มันมีแรงจูงใจใหม่ๆบ้างอะตอนนี้เนี่ยพอมันเจอกับไนอาแจ็คทีไรมันกลับมาวนเรื่องเดิมๆ promo เดิมๆเฮ้ยฉันจะจบทิฟฟี่ไทม์ฉันจะทำลายยายบาร์บี้หัวทองนั่น อีนั่น cash in ฉันฉันก็เลยแพ้มันขโมยแชมป์ไปจากฉันแม่งมีวนๆอยู่แค่นี้สามสี่เรื่องนึกออกไหมถึงแม้มันจะเปลี่ยนช่วงเวลาและรายละเอียดนิดหน่อยก็เถอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นแนวเดิมๆอยู่ดีอ่ะเราเลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันมีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่แล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นแมตช์จับยัดที่ทำให้ทิฟฟานี่เนี่ยได้มีแมตช์ในการปล้ำเฉยๆถึงแม้มันจะเป็นการปล้ำป้องกันแชมป์ในรายการประจำสัปดาห์ก็ตามนะครับแต่เราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้รับความสำคัญที่มากพอ ส่วนในด้านของบร็อกเลสเนอร์ครับที่อยากคุยกับพอลเฮแมนอันนี้เนี่ยเราต้องดูกันต่อไปอีกหน่อยนะ เพราะว่ามันยังไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ผมไม่อยากปั้นน้ำเป็นตัวโง่ๆไป ส่วนในด้านของดรู แมคอินไทร์กับโคดี้โรดครับก็เป็นการเสิร์ฟน้ำจิ้มตามสไตล์นั่นแหละนะครับเพื่อเข้าสู่ WrestlePalooza ก็จะได้ไปเจอกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะดูแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งว่างเมื่อวานสอนเสร็จกลับมาก็สลบเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เพิ่งจะมาได้ดูนะครับ ถึงแม้จะเห็น spoil ไปแล้วก็ตาม <sighs> นั่นแหละทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะทำ WrestlePalooza ตามมานะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ